ศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์สวัสดีครับ มะม่วงหิมพานต์ เนี่ยครับ กินแค่เม็ดมันเนี่ย แค่เม็ดข้างล่างนี่เอง ลูกก็ไม่รู้เขาเอาไปทำอะไรนะเนี่ย ครับเม็ดข้างล่างเนี่ย ที่เขาไปขาย โลนึงหลายตังค์ครับ แพงมาก ต้นใหญ่นะ มันเป็นเหมือนไม้ มันเป็นไม้ป่าครับ ต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่มันเป็นมะม่วงหิมพานต์ นี่เนื้อมันหลุดไปแล้ว เนื้อหลุดไป เหลือแต่เม็ด เนื้อหลุดไปแล้วก็เหลือแต่เม็ดเนี่ยเหลือแต่เม็ด หรือว่ามันยังไม่มี มันยังไม่ใหญ่ละมั้ง อ๋อก็ไม่เคยเห็นนะครับเนี่ย แสดงว่าอย่างเนี้ย มันค่อยๆแก่ไงตอนนี้มันยังเขียวอยู่ตรงนี้ยังไม่ใหญ่ถ้ามันใหญ่มามันก็จะเป็นแบบนี้ ใช่แล้ว แหมก็ยังงงอยู่เหมือนกันเพราะมันเพิ่งเริ่มมีดอกนี่ไงสังเกต ใครไม่เคยเห็นบ้างครับเนี่ยอ๋อไม่เคยเห็น ต้นแบบเนี้ย มะม่วงหิมพานต์ โอ้ไม่คิดว่าที่นี่จะมีนะ ใกล้ๆนาน้องชาย วันนี้ออกมาเอาเม็ดสะเดาไง ก็เลยเจอ มันเป็นพืชที่ ให้ประโยชน์น้อยหน่อยนะเพราะว่ากินแค่เม็ด ถ้ากินแค่เม็ด ไอ้เนื้อไม่ได้กินนี่มันก็ เสียประโยชน์เยอะ แล้วตอนนี้นกเขาก็มาบิน วนกันน่าดูเลย ไม่เห็นแล้วครับ ไม่เห็นลักนกอ่ะ ทุ่งนาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไม่มีหรอกที่เขาติดเครื่องอยู่นั่นน่ะมีอยู่แปลงเดียวอะที่เขียวอะ นอกนั้นทั้งทุ่งครับ ทั้งทุ่งไม่มีใครทำนาเลย เดี๋ยวเขาคงจะรอ เดือนพฤษภา ไม่น่าจะต้นเดือนแล้วล่ะน่าจะไปกลางเดือนหรือไปปลายเดือนเนี่ยเขาจะปล่อยน้ำให้ชาวนาทำ แต่คนอื่นเขาก็เริ่มทำกันก็มีบ้างแล้ว คนที่ทำก่อนเขาก็จะเกี่ยวได้ก่อน เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา เนี่ยเขาก็จะทำพอ คนอื่นเกี่ยวเขาก็จะทำต่อแล้วอีกรอบหนึ่งเลย ชาวนาก็จะทำบางคนเขามีน้ำ บาดาลสูบเองเนี่ยเขาจะทำปีละ3 ครั้ง อย่างน้อยนะ ปีละ3 ครั้งเขาทำได้แน่ นี่ก็เป็นต้นยูคาที่เขาปลูกกัน ห่างกันประมาณ1 เมตร รอยเขาตัดไปรอบแรกแล้วนี่มันแตกสาขาแล้ว เป็น 3-4 ต้นเขาก็ไม่ได้เอาออกเลยนะเอาไว้หมด แล้วก็มีเจ้านี้เขามีมะพร้าวไว้กินเนี่ย โชคดีนะปลูกมะพร้าวแต่ที่โชคไม่ค่อยดีก็คือเนี่ยเขาเผาแล้วต้นไหม้เลยนั่นน่ะ ต้นมะพร้าวไหม้เลย เนี่ย ก็เป็นความสูญเสียอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกจริงๆก็ มันผสมผสานนะ เผาไปบ้าง เขาก็จะได้ขี้เถ้าอ่ะ ขี้เถ้ามันก็เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งเหมือนกัน มันมีธาตุอาหารอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งก็จำเป็นในการงอกของเมล็ด แล้วก็เร่งผลให้แก่ ครับ ผสมผสานไป เจ้านี้ก็ปลูกมะม่วง ธรรมดาครับมะม่วงของไทย เขาปลูกยาวเลย เนี่ยหลายปีแล้วแบบเนี้ย แล้วก็นี่ต้นยูคาต้นเดียวใหญ่มาก นี่ก็มะม่วงป่ามะม่วงทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ป่ามะม่วงแล้วก็ยูคาสลับบ้าง แต่มะม่วงนี่เยอะมาก มีลูกสุกด้วย น่าจะร่วงไปเกือบหมดแล้วมั้ง นี่ มีลูกสุกร่วง 2 3 4 ลูกโอ้เยอะนะเดี๋ยวเอาไป หมักสักหน่อย นี่เป็นยูคาแล้วครับ ยูคาลิปตัส เดี๋ยวอจะไปเก็บมะม่วงร่วง เอาไปหมักสักหน่อยไปทำปุ๋ยครับ นี่โหลูกนี้กินได้เลยนะเนี่ย ลูกดี จะเอาไปหมัก มันหวานไงหวานหมัก พี่สาวก็ให้ ก็ ถังหมักก็เต็มหมดแล้ว แต่ก็อยากได้ มันผ่านมาอดใจไม่ได้นะร่วง เอาไปสักหน่อยก็แล้วกันเมื่อวานก็เอาไป3 ลูก 3 ลูก เนี่ยร่วงกระรอกกินนกกินอย่างนี้แหละ ก็เอาไปหมักใส่ถังหมักไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยไง เราไม่ต้องมาเปลืองกากน้ำตาลเปลืองน้ำตาลใส่ในการหมัก ปุ๋ยหมัก ถ้ามีหน้ามะม่วงเนี่ย เราก็หมักไว้เลยจริงๆปีหนึ่งมีหน้าละมุดหน้ามะม่วง ผลไม้สุกแบบเนี้ย มะละกอก็ได้ แบบนี้เราก็ ปลูก ผลไม้ปลูกผัก กินนี่ สบายแล้วครับปุ๋ยอ่ะ หมดแล้วได้แค่นี้แล้วต้นเนี้ย มันเยอะมันร่วงไปหมดแล้วเนี่ย มันเน่าหมดแล้วอ่ะเนี่ย ไม่ได้แล้ว เนี่ย มะม่วงร่วงนี่วันเดียวต้องรีบเก็บแล้วนะครับวันสองวันนี่ต้องรีบเก็บไม่เก็บมันก็จะเน่าไปเฉยๆอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมด นี่ได้ลูกหนึ่งละ นี่ครับ อ๋อได้1 2 3 4 5 6 7ทีนี้ก็8ลูกนี่แย่แล้ว นี่อีกลูกหนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆมีกระสอบก็ใส่เอาไปทำปุ๋ยได้เลยเนี่ย มันก็ใช้ได้นะ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเก็บไปก็แล้วกันมีกระสอบอยู่ อันนี้ไปทำปุ๋ยเนื้อ เอาไปหมักดินครับ ทั้งเม็ดทั้งอะไรเนี่ยของเขาช่างเขาเถอะ เอาไปทิ้งไว้ที่ในที่เรา เอามาไว้อย่างนี้ก็ นิดหน่อยมาตามเอาดิน ครับ เก็บหมดเลย เก็บหมดเลยก็แล้วกัน เสียดายมัน ว่าจะออกมาเก็บมันไม่ว่างไง ไม่ว่างสักที พวกแห้งๆอย่างเนี้ยก็ เอาไปรวบรวม ที่กองปุ๋ย มันก็แทบไม่เหลืออะไรแล้วครับเนี่ย นี่ ก็ได้ มะม่วงแห้งๆมาหลายลูกเหมือนกัน ในกระสอบ นี่ในกระสอบ เดี๋ยวเอาไป ทำแปลงปลูกต้นไม้กันครับ เทใส่ไปเลย รวมกันไปเลยทั้งลูกสุกที่จะเอาไปทำน้ำหมักด้วยลูกแห้งเอาไปทำปุ๋ยแห้ง แล้วก็ จะเริ่มทำแปลงผัก โอ้ก็จะเริ่มทำแปลงผัก ที่มัน มีธาตุอาหารเยอะ ขึ้นรถครับเตรียมเก้าอี้มานั่งด้วย ได้อีกครับ ไอ้แห้งๆก็เอาไปทำ ปุ๋ยแห้ง สดๆก็จะไปทำปุ๋ยน้ำ ได้อีก นี่อีกโอ้โหลูกนี้สวยครับ นี่สวย นี่กินได้เลยนะนี่ลูกนี้ จะไปทำหมักเพราะว่าพี่สาวก็เยอะแยะแล้ว สาวบ้านพี่สาวก็เยอะ นี่เราก็มาเก็บเพิ่มเองเสียดาย มันมาตอนวายแล้วครับอันนี้มะม่วงเขาวายหมดแล้ว มันเลยเวลา วันนี้วันสงกรานต์ที่จริงมันต้องตั้งแต่วันที่1 เมษาเริ่มมาเก็บได้แล้ว มาทุกวันเก็บทุกวันมันก็จะมีเนี่ย มันมีเหลือลูกเดียว2 ลูกเนี่ยต้นหนึ่งอะ แล้วมะม่วงเนี่ยมันจะตายไงปีเนี้ยมันแห้งแล้งจัดปีก่อน น่าสงสารมะม่วง ชาวนาคนดีๆเขาก็ปลูกกันไว้นะ ขยันขยัน แต่ความแห้งแล้งนะครับเนี่ย ทำนาไม่ได้ตลอดถ้าเขาทำนาได้ทุกปีปีละ2 หนต้นไม้งามหมดเลย เสียดาย ลูกดีๆก็เก็บ เอาไปด้วย ไปหมักอย่างเดียวนะอ๋อไม่ได้กิน อย่างเงี้ยเอาไปหมัก ทำปุ๋ยน้ำได้เยอะครับ 2-3 ลูก10 ลูกนี่ก็ได้ปุ๋ยเป็นทั้งถังแล้ว รถเหยียบพังหมดแล้วเนี่ยท่อแตก เขาทำ เทนาบางไง เดี๋ยวจะเทนี่แล้วก็จะเก็บเม็ดสะเดาต่อครับตรงนี้ร่มดี มันร่มดีไงแล้วก็เม็ดร่วง ไม่มีใครยุ่ง สะเดาต้นนี้ เขาฟันแล้วฟันอีกเนี่ยต้นเลยเตี้ย แต่เตี้ยสูงมันไม่สำคัญครับมันสำคัญอยู่ที่ว่า มันล่มพอดี เดี๋ยวอจะนั่งเก็บสบายดี ก็จะเก็บต่อครับ เมื่อเช้ากินมะม่วงไป3ใบ3ลูก กินมะม่วงไป3ลูกปวดท้องจี๊ดเลย กินมากก็ไม่ได้ เนี่ย เต็มเลยครับ เม็ดสะเดาทั้งนั้นเลยเสียดาย เดี๋ยวเก็บไปเลย แล้วต้นนี้เสร็จแล้วก็คงจะกลับละ รถเขาจะไปเอามะม่วง เนี่ยดูเนี่ยบ่อตรงนี้มีค่อยๆกระดึบกระดึบแล้วเดี๋ยวช่วยกันโบกตรงนู้นน่ะเหยียบได้ตรงนี้เหยียบไม่ได้ นั่นแหละนะดูบ่อดูบ่อเขาเดี๋ยวถอยหลังหน่อย ไปมากจัด เอาถอยมา ไป
เดินมานี่
มาได้แต่วาดมาหน้าอีกนิดมาหน้าอีกนิดนึง
เดินมานี่
มาหน้าอีกคืบเดียวพอ มาหน้าอีกนิดเดียวตรงนั้นมันมีบ่อเอาดินใส่ก็ได้น่ะโอเค ถอยหลังไป มามากไปหน่อยนะไปคืบนึง อย่างนี้ได้ขยับไปอีกไปศอกนึงไปศอกนึง ไปอีกพอถอย โยกเอาอย่างนี้ดีกว่า เมื่อกี้มันตก ไปอีกหน่อยไปได้ไปอีกศอกนึงไปอีกศอกนึง ไปอีกค่อยๆกระดึ๊บไปพออ้าวเลี้ยวไปได้แล้ว หักหมดทันหมดหักหมดโอเคไปได้นะหักหมด
ตรงมาก่อน
ถอยอีกหน่อยดีกว่าบอถอย เดี๋ยวชิดไปเดี๋ยวตกหลุม เอาละคืนไปเลย
ตัวหัวตรงมาตรงมา
ไปเลยอย่าขึ้นมานี่ ไปเลยครับไปเลย
ล้อหลังตก
เดี๋ยวดูข้างนู้นที่ถามคนข้างนู้น
ตรงมาเลยตรงมา
ได้ครับได้ไม่เป็นไรได้อยู่ได้ดู
ตรงมาเลยยาวมาเลย
โอ้ได้มะม่วงลูกดีจังเลยสวย
มาทำอะไรครับน่ะ
มาเก็บเม็ดสะเดา ครับ
เอาไปเพาะไงครับ
เอาไปปลูกเพราะ ครับ ชาวนาส่วนใหญ่ก็รู้จักอแหละครับ พวกกันญาติกันทั้งนั้นแหละครับ เนี่ยความเวิ้งว้างของทุ่งนา ครับก็อย่าลืมให้กำลังใจอนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้อด้วย แล้วก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆของอครับจะมีประโยชน์ บ้างเก็บสะสมความรู้กันไว้นะครับ แค่ปลูกสะเดาอย่างเดียวนี่ก็สบายแล้วครับ เนี่ย จริงๆที่รกร้างที่อะไรเนี่ยที่สาธารณะถ้าช่วยกันปลูกทิ้งไว้นะครับ เอาสะเดาแหละดีกว่ายูคาปลูกไปเลยครับ ปลูกแล้วก็ไม้สะเดาเนี่ยมันเผาถ่านเนี่ยมันชั้นหนึ่งไงชั้นเลิศเลย เพราะว่าเขาจะมี เผาถ่านต้องเก็บน้ำส้มควันไม้ด้วยนะ มันจะคุ้มค่า เพราะว่าถ้าเอาจริงๆอ่ะ สะเดาอย่างเดียวเลยนะ คัดไม้สะเดาเผาถ่านขายน้ำส้มควันไม้ ลิตรละ150 บาทอย่างน้อยนะลิตรละ บางที่เขาขายลิตรหนึ่งก็คือ 1,000 ซีซีเนี่ยเขาแบ่งครึ่งเป็น500 ซีซี500 ซีซีก็160 160เป็นเอาเป็นแบบกันนะไม่ได้เอามา ธรรมดาใส่กันใส่ขวดอย่างดีมีสลากอย่างดีเลยครับรับประกันคุณภาพเนี่ย แค่ ได้ผลิตภัณฑ์น้ำส้มควันไม้จาก สะเดาสารสะเดาล้วนๆเนี่ยอย่างดีเนี่ย แค่นี้ เผาถ่านครั้งหนึ่งคุณได้ 20,000 คุณได้ 20,000 แล้วครับเผาถ่านอย่างเดียวเนี่ย ไอ้น้ำส้มควันไม้อย่างเดียวเนี่ยแล้วค่าถ่านนี้ก็อย่าไปขายนะถ่านธรรมดาขายเป็นถ่านอัดแท่งคุณได้อีกประมาณสัก10,000อย่างน้อยอีก10,000 30,000แล้วครับ ไม่รู้ว่าโลกนี้จะมีอะไรดีกว่านี้แล้ว คนไม่เข้าใจนะครับเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่มหาศาลเท่าไหร่อีกแค่10 ปีสะเดานี่มัน5 ปีไม่เกิน10 ปีนี่มันตัดได้แล้วนะครับ ตัดทำได้แล้ว ถ้านึกไม่ออกบอกไม่ถูกปลูกสะเดาเลย สวัสดีครับ